สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผมนะครับในช่องไม้ใบโคกหนองนากับเมตตาทุนนิยมนะครับผม วันนี้ชวนเพื่อนๆมาชมหูช้างด่างขาวนะเพื่อนๆ ก็หูช้างด่างขาวต้นนี้นะครับ ก็จะเป็นต้นแม่ที่ ค่อนข้างจะมีความเขียวเยอะนะครับ แล้วก็ ลายก้านก็ นี่เลยนะครับ ลายก้านก็สวยพอประมาณเลยนะครับเพื่อนๆ แต่สองใบหลังสุดนะครับ มีความ ขาวเป็นพิเศษนะครับ คือใบเนี้ย ใบที่กลางเต็มใบนี้นะเพื่อน เขามีลวดลายความสวยงามที่โดดเด่นมากนะครับ แต่ปรากฏว่าใบใหม่หลอดใหม่ที่กำลังจะบานนี้ ขาวเยอะมากๆนะเพื่อน ตอนแรกก็นึกว่า ได้มาเขียวค่อนข้างดีเนาะ ช้างขาวต้นนี้น่าจะเติบโตได้ไวนะครับ แต่ปรากฏว่าเชื้อด่างของเขาก็ไม่ธรรมดานะเพื่อน ถึงขนาดว่าใบล่าสุดขาวขนาดนี้ครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับอีกต้นที่อยู่ใกล้ๆกันนั้นเพื่อน อีกต้นเขาจะมีความขาวความด่างของก้านใบที่ สวยงามมาตั้งแต่แรกเลยเพื่อน ผมก็เลือก ต้นนี้มาเป็นแม่พันธุ์หลัก แล้วก็คิดว่า เราก็อยากได้ต้นที่มันมีความเขียวเยอะๆนะครับ แต่มันจะต้องมีความด่างเยอะอยู่ในความเขียวนั้นด้วย แล้วพอได้แม่นี้มานะครับที่ ด่างจัดเนี่ยครับเพื่อนๆ รู้สึกว่าเขาจะออกขาวออกมาฮาร์ป หลายใบเลยเพื่อน แต่ลูกๆเขาเนี่ย ก็ออกมาลวดลายสวยงามมากนะครับ สวยมากๆแล้วก็ ถึงแม้ต้นนี้จะมีสองหน่อเนาะแต่ว่าเขาก็จะเติบโตช้ากว่านะ ตอนนี้เป็นโอกินาวานะเพื่อนๆ เติบโตช้ากว่าต้น ที่เขาเขียวเยอะกว่านะครับ พอเขามีความเขียวเยอะเขาก็สังเคราะห์แสงได้เยอะกว่า แต่มันมาเนี่ยครับ ใบล่าสุดนะครับ มันขาวจั๊วะเลยนะเพื่อน แล้วก็ เขาจะมี หน่อใหม่มาหนึ่งหน่อนะครับ แต่ว่า3ใบที่เพื่อนเห็นเนี่ยผมสงสัยว่าเขาจะเป็นไข่นะครับ ส่วนหน่อคืออยู่ด้านหลังไข่3ใบต้นเนี้ย วันนี้ก็เลยจะมาแคะเขาออกมานะครับผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นไข่แน่ๆเลยเพราะว่า เขามีลักษณะเล็กอะนะครับแตกมา3ใบก็ยังเล็กถ้าไม้หน่อน่าจะเป็นไม้ที่ใหญ่กว่านี้นะครับ ผมก็สังเกตเขาตั้งแต่ใบแรกแล้วครับว่าเขาน่าจะเป็นไข่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญดินนะครับเพื่อน ดินที่ผมใส่ลงไป มันก็เริ่มยุบลงมานะครับ ผมก็เลยจะเอาดินมาเติมนะครับ เอาดินมาเติมให้เขาหน่อยนะครับ เพื่อนเห็นไหมครับ แล้วก็ดินอยากจะให้เพื่อนๆชมดินนะครับ ว่า นี่คือผลของการเลี้ยงกิ้งกือนะเพื่อน เนี่ยครับ ผลของการนำกิ้งกือมาเลี้ยงในกระถางนะครับ เนี่ยครับ ดินเขาจะร่วนซุยมากนะครับนี่เลยนี่เพื่อนๆเนี่ยครับตัวกิ้งกือนะเพื่อนๆตัวกิ้งกือ นี่เลย มีเยอะมากนะเพื่อน เนี่ยครับ ตัวกิ้งกือตัวกิ้งกือนะครับ ผมก็ไปเอาดิน หน้าดินขี้วัวมาแล้วนะเพื่อนก็จะมาเติมให้มันเต็มนะเพื่อจะเป็นอาหารให้กับกิ้งกือ แล้วก็เป็นอาหารให้กับต้นไม้ของเราด้วยนะครับ นี่ต้นอะไรเอ่ย ไม่ด่าง ส่วนดินตรงนี้นะครับ ผมซื้อ มูลไส้เดือนมาไว้นะคราวก่อนนะครับ ก็เลยเอามาโปะโคนตรงนี้ไว้นะครับแต่ปัจจุบันผมก็ มีดินขี้กิ้งกือแล้วนะครับผมก็จะ ค่อยๆใช้ขี้ไส้เดือน ไปเรื่อยๆไม่ได้รีบใช้นะเพราะว่าเรามีมูลกิ้งกือไว้ใช้แล้วเราก็เอามูลกิ้งกือเนี่ยโปะไปที่โคนนะครับ มันก็จะช่วยทำให้ หน่อของต้นไม้ ที่เราปลูกนะครับ แตกออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับ ดินดีมากเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดู ขี้วัวหน้าดินขี้วัวนะครับเนี่ย ผมทุกมาแล้ว นะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับเพื่อนๆ ก็เป็นหน้าดินขี้วัวอย่างที่บอกนะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นขี้วัวนะครับ เราก็ขูดมาพร้อมกับ เศษ ใบไม้ใบหญ้านะครับ เขาก็เหมาะมากที่จะ เป็นอาหารของกิ้งกือนะครับ แล้วก็ ทำให้พืชของเราเจริญเติบโต ไปในทิศทางที่ดีนะครับ ค่อยๆใส่ลงไปในปล่องนี้ให้เต็มนะเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ เราก็เกลี่ยดิน เต็มกระถางแล้วเพื่อนๆแต่มันก็ยังมีดินเหลืออยู่อีกเนาะ ยังไงเราก็จะเทให้หมดไปเลยนะครับ เยี่ยมมากๆ เดี๋ยวกิ้งกือเขาก็จะ เดี๋ยวกิ้งกือเขาก็จะย่อย พวกขี้วัวพวกนี้ ให้เป็น ก้อนเล็กๆนะครับ พืชของเราก็จะเอาไปกินได้อย่าง อร่อยอร่อยแล้วก็มีความสุขนะเพื่อนๆ เราก็เติมอาหารจุลินทรีย์กับพวกจุลินทรีย์เข้าไปนะ ทำให้ กระบวนการดูดธาตุอาหารของพืชเนี่ย เขาดูดได้ง่ายขึ้นนะเพื่อนๆ โอ้โหสวยงามมากนะเพื่อน จากที่ดิน ไม่เต็มกระถางตอนนี้เต็มเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาแยก ต้นลูกต้นนี้ ออกจากแม่กันเลยนะเพื่อน จะได้เอาไปปลูกในกระถางเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ ไหนมาดูหน่อยสิ เป็นไข่เหมือนที่คิดไว้หรือเปล่า โอ้ ตรงนี้เป็นตานะเพื่อน นี่ น้องกิ้งกือนะเพื่อน เต็มไปหมดเลย ขอดูหน่อยนะ โอ้ย รากขาวจั๊วะเลยเพื่อนโอ้โห รากเขาโอ้โหเพื่อนครับ นี่เลยนะครับ นี่ รากของเขา รากของแม่นะครับไม่ใช่รากของลูก อุ้ย เหมือน ดังปึ๊ดเหมือนจะหักนะเพื่อน ไหนขอดูตรงนี้หน่อย ว่าเป็นไม้ไข่หรือเปล่า ถ้าเป็นไม้ไข่ก็จะเอาออกไปใส่กระถางเลยนะ นี่เลย อันนี้ ของเดิมผมปรุงดินด้วยหินภูเขาไฟนั่นเพื่อน ตอนที่เขาอยู่ในกระถางยังไม่ได้มาลงปล่องเนาะ ก็ ใช้หินภูเขาไฟ ผสมกับหน้าดินขี้วัวนะครับ มันไข่หรือมันหน่อกันแน่เนี่ย ไหนขอดูหน่อย อุ้ยไข่นะเพื่อน อุ้ย อุ้ย หลุดออกมาแล้ว แต่ว่า มันมีเสียงดังปึ๊ดยังกะ รากขาดนะเพื่อน ไม่อยากให้รากเขาขาดเลย นี่ ได้มาแล้วครับ โอ้ นี่ไงรากเขาขาดมาจากนี้ ไม่มั่นใจว่าจะเป็นไม้ไข่จริงไหมนั่นเพื่อน เหมือนกับ อาจจะขึ้นมาจากหน่อก็เป็นได้ แต่เขาต้นเล็กมากเขาไม่ได้เป็นหน่อข้าง ไม่ได้เป็นหน่อ ข้างโคนต้นนะ เขาก็จะเติบโตช้านะ ยังไงเราเอาเขาไปใส่กระถางดีกว่าครับเพื่อนๆว้าว เราก็กลบโคนแม่ไว้หนาๆเลยนะเพื่อนๆ เขาจะได้แตกหน่อออกมาอีก นี่เดี๋ยวเราเอาหน่อนี้ไปลงกระถางเล็กกันดีกว่า นี่เลยครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็น หน้าดินขี้วัวเหมือนกันที่เรามาเททิ้งไว้เนาะ เราเอาทรายผสมเข้าไปนะเพื่อนๆ เราก็ยังมีหินภูเขาไฟนะเพื่อนๆ เป็นวัตถุดิบ ในการปลูก อึบชิง ลงไป เท่านี้ก็เหลือเฟือแล้วครับ เราใส่ โฟมรองก้นกระถางไปสักนิดนึงนะเพื่อน เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ เราก็ได้ช้างน้อยมาเลี้ยงแล้วหนึ่งต้นนะครับ เราก็จะบำรุงดูแลเขาอย่างดีให้เขาเติบโต เป็นต้นไม้ต้นใหญ่ที่สวยงาม ให้เราได้ชื่นชมนะเพื่อนๆ ต้นนี้ก็รอ รากเขาเดิน สัก2 อาทิตย์นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆกันนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มี หูช้างด่างขาวนะเพื่อนๆนะครับใครอยากได้นะครับ ต้นนี้นะครับ ก็ ผมแบ่งให้นะครับ เอางี้นะครับ ใครอยากได้ต้นนี้นะครับ 1,000 บาทนะครับ แต่มีของแถมให้ 500 บาท มูลค่าของแถมนั้นเพื่อน 500 บาทนะครับ ใครอยากทราบว่าของแถมเป็นอะไรนะครับ คุ้มหรือเปล่าที่จะเอาต้นนี้ไปในราคา 1,000 บาทนั้นเพื่อน ทักมาได้เลยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ